สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณลูกค้าด้วยนะคะ วันนี้นะคะก็มาส่งรถให้คุณลูกค้าอีกหนึ่งท่านนะคะ บอกได้เลยว่าคันนี้หล่อมากนะคะ เป็นขวัญใจของหลาย ๆ คนเลยที่ได้เห็นคันนี้นะคะ นั่นก็คือรุ่นขับโปรซัสสีเทาแรมโบนะคะจัดแต่ง
อืม
จัดทรงโดยร้านนักกมลการยางนะคะอันนี้คือลูกค้า request ขึ้นมาเลยนะคะลูกค้าจ๋าแนะนำตัวหน่อยค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะชื่อเกดนะคะ
ค่ะชื่อจริง
ชื่อกชามาศแก้วเจริญผลค่ะ
ค่ะพี่เบลสอบถามนิดนึงค่ะวันนี้รับรถใหม่ป้ายแดงขับโฟร์สีเทาแรมโบคันนี้เป็นยังไงบ้างคะถูกใจไหมคะ
ใจมากค่ะเห็นรถและชอบมากเลยค่ะ
จ้ะแล้วในส่วนของการบริการพี่เบลเป็นยังไงบ้างจ๊ะ
ดูแลดีมากเลยค่ะเอารถแต่งให้ถูกใจมากเลยค่ะ
จ้ะแล้วในเรื่องของไฟแนนซ์อนุมัติง่ายใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะผ่านง่ายมากค่ะ
บริการเซ็นถึงที่ด้วยเนาะ
ใช่ค่ะ
ค่ะสำหรับท่านใดนะคะที่สนใจนะคะอยากได้รถนะคะ แต่งซิ่งจัดทรงหล่อๆเหมือนน้องเกดคันนี้เลยนะคะ ก็สามารถ inbox เข้ามาหาเซลเบลสุดสวยคนนี้ได้เลยที่เพจ ISUZU ซอแสงมงคลสาขาสายเอเชียนะคะ โทร 0945594156 ค่ะ วันนี้ต้องขอตัวลาไปส่งมอบรถให้น้องเกดกันก่อนนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เฮ้